คุณอธิบายมาว่าสร้อยของคุณอ่ะมันมีดีอะไร
มันคือสร้อยเหม็น
เนี่ยแล้วมึงก็จะหวังให้เขาคุ้มครองไปแซวเขา
พูดเล่น พูดเล่น
ช่วยในเรื่องของอะไร
ช่วยในเรื่องสักอย่างอะไปถามอาจารย์
<laughs> มึงใส่ที่มึงไม่รู้ไม่ได้เปล่า
ต้องช่วยสักอย่างแหละที่รักอาจารย์บอกว่าช่วยอะไรนะครับเห็นไหมไม่มีใครรู้คือใส่แล้วดี
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมและนี่ก็คือรายการเมนีแม่นูเรนูแม่นู
อ่าเล่นไปเรื่อยๆอ่าเล่นไป
เมนูแม่นา
เมนู
แม่
เลยจ้า
ไม่นี่
ขอบคุณครับแม่เขาเรียกว่าเป็นลาบแต่เป็นลาบที่แบบว่าหาไม่ค่อยได้ใน
เออ หาได้
ตอนนี้หาไม่ได้คือยุงเนี่ย
แม่จะทำวันนี้คือจะทำอะไรครับคุณแม่
ลาบเป็ด
เห็ด
อ๋อ
ป้ากับมันชอบกินเห็ดไอ้คันจะทำเห็ดเปล่าๆก็กระไรอยู่แล้วคนอื่นกินด้วยแม่ก็เลยจะใส่หมูไปวันนี้แม่ไม่มั่นใจว่ามันจะแซ่บแค่ไหนเพราะว่าข้าวคั่วไม่ได้ตำเอง
อ่าอย่างแรกนะครับนี่นั่นก็คือกล้วยหนึ่งใบนะครับ
ไม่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 พริกป่นจ้า
ข้าวคั่วผงปรุงรส่
ใช
นะครับอันนี้ก็เป็น
ใช่
ยังอันนี้ก็เป็นมะนาวทุกคนอันนี้เป็นเห็ดหอมแดงอันนี้เป็นต้นหอมผักชี
อ่า
เนื้อหมู
อ่า
หมูบดทุกคน
แล้วหมูสับได้ไหม
หมูสับหมูบดมันก็เหมือนกันเลย
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เหมือนหมูสับกับหมูบดคนละอย่าง
มันก็เหมือนกัน มันก็ล้วนเอามาใช้ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ไม่
ไม่เหมือน
สุดท้าย texture มันก็คล้ายๆ
เหมือน มันไม่เหมือน
ไม่เหมือน เอาให้ชนะลูก
กัน
ฮะ
เอาให้ชนะ
มันไม่เหมือนหมูบดคือมันแบบเละเป็นเนื้อเดียวกันเลยแต่หมูสับอะมันจะมีความเป็นชิ้นๆอยู่เพราะว่าใช้การสับแต่บดก็คือบด
แต่อันเนี้ยแต่ยังไง texture ออกมามันก็ใกล้เคียงกันแค่เรียก
ไม่
ไม่
คนละอย่าง
ใกล้
ไม่ใกล้เพราะหมูสับ
กัน มันก็เหมือน
แต่จะให้ดีถ้ามาสับเองจะอร่อยกว่าบด
มันจะเป็นก้อนๆใช่
แต่แม่ขี้เกียจจบ
ก็เลยเป็นหมูบด
อืมจบนี้
เข้าใจไหมเห็นไหมล่ะชนะ
อย่าเถียง
ทำไมแม่ต้องเข้าทำไมไม่ต้องเข้าข้างไอ้
แม่ชนะ แม่พูดถึงความถูกต้อง
นี่ด้วย
เออแม่พูดถึงความถูกต้อง
แม่ไม่ได้ใครชนะไม่ชนะเอาให้ชนะลูก
ทำไมแม่กันทำไมแม่ต้องเข้าข้างไอ้ไอ้เสยผมนี่ด้วย
อะไร
ฮะ
อ่ะมาโอ้
ใช่มันจะเดือดมันจะเดือด
เฮ้ยเตาเตาอันนี้แรงเหมือนกันเนาะ ดูดิ
อ๋อ
เป็นกระทะเปล่า
ใช่เพราะว่าเป็นที่กระทะ
เออกระทะดีว่ะ
อืม
โอ้ยกระทะดีซื้อมาใหม่
เป็นสิ่งเดียวที่ภูมิใจเราจะสั่งอะไรมา สั่งโต๊ะก็เละสั่งเสื้อก็เน่า
ล่าสุดล่าสุดสั่งโต๊ะสั่งโต๊ะทุกคนวันที่เก้าเดือนเก้าแม่บอกป้าสั่งให้แม่หน่อยจากแปดร้อยมันลดเหลือหกร้อยนะอะไรเงี้ยก็เลยสั่งมา
เก้าร้อยห้าสิบ
อ่าจากเก้าร้อยเหลือหกร้อยก็เลยซื้อมาปรากฏว่าแตกโต๊ะ
แล้วหกร้อย ใส่เลยนะ
อืม
มันแบบว่ามี
ไอแตกไม่น่าโมโหเท่า
โฮมโปรขายอยู่
โฮมโปรขายอยู่สามร้อยโคตรเลย อันนี้เราใส่ผงปรุงรสนะครับ
แม่ดูตั้งนานแล้วที่มันเก้าร้อยกว่าบาทนะดูเป็นเดือนเลย
เพราะมีคนอย่างแม่นะรักเขาเลยขายได้
อ่าให้มันละลายเอาหมูมา
อ่า เอาหมูมาไปไหนอ่ะ
ไป
เอามาใส่
เอามาใส่สิลูก
อ๋อใส่เยอะไหม
เออ
ครึ่งนึงครึ่งนึง
ฮะ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งนี้เหรอ
อ่า
เออโอเค
อ่ามา
นึกกูไม่ออกนะหัวแบงค์ไม่ทัน
มันค่อนข้างดึก
เห็นไหมโจ๋เอ้ยมันดูไม่ใช่ลาบเผ็ดแล้วเพราะว่ามันดูเป็นลาบหมูธรรมดาตอนนี้
เออหมู
เอาน้ำใส่อีกลูก
ฮะ
เอาหน้าใส่อีกดู
ใส่เยอะไหม
ใส่พอคุกคิก
คุกคิกอะเธอ คุกคิกอะ ที่น้อยเกินไป
ฮะ
มันคุกคิก
เนี่ยโคเค้ก
เอาคุกคิกอะ พอแล้ว
แม่งน้ำท่วม
ก็ดีป่ะชอบมีราดน้ำซุปเดี๋ยวใส่ไม่เดี๋ยวเราใส่เห็ดอีกนะ
ไม่เอา เห็ดเขามีน้ำในตัวเออ
เอาก็เอาแฮก็เอาแล้วมีน้ำเอา
ทำไม ไอไอไอร้อนมันเข้าปาก
แฮก็เอาแกบีเอา
อ๋อ อ่ะเสร็จแล้วไงต่อ
รอลวนให้มันเดือด
รอรวนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอันอีบ้า
มันเป็นอะไรแบบนั้น
รวนไงรวนไง
รวน
เฮ้ยรวนเลยก็ได้แบบนั้น
เนี่ยมีผมมีผมเข้าใจกับคุณหน่อยคุณแบบ
เออไม่เข้าใจคำว่าเครื่องรวนเหรอ ฮะ
รวนเนี่ยไม่เห็นทำแบบนี้เลย
อ่ะ
อารวน
รวน
ทำยังไงทำทำรวนทำรวน
ทำไง อ่ะ
รวนนี่แหละ
ไม่แล้วถ้าถ้าถ้าเรา
ไม่ ถ้าแบบรวนแบบ
เราเล่นมุกมันต้องต่างจากรวนปกติ
เออรวนแบบแบบเครื่องรวนอ่ะจะแม่จะทำเป็นท่าทางไง
แต่รวนยังไง รวนยังไง ฮะ
แค่นี้
เร็วเยฟันเหรอ
แค่นี้ เฮ้ย เฮ้ยหยุดก่อนไม่ใช่ฟัน
ไม่เขาเห็นตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่ลืมหรอว่าอะไรก็ไม่รู้ฟัน
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกอะไม่ไม่ใช่เฉยด้วยตอนนี้ไม่มั่นใจแล้ว แล้วเราพูดอะก็คือว่าทุกคน หัวลูก
ปิดฟันเลย
แม่เนี่ยคือว่า
แม่เข้าปาก
ดี
เขารู้หมดแม่ฟันหรอ
ไม่อะไรทุกคนทุกคนแม่พี่อะ
ไปบอกเขาทำไม
ฮะ
บอกเขาทำไม
ทุกคนทุกคนสังเกตแล้ว
เดี๋ยวเขาจะมาเดี๋ยวเขาจะมาสั่ง
คือแม่เราเนี่ยใส่ฟันปลอมทุกคน คือแม่เราเนี่ยใส่ฟันปลอมตรงนี้เพราะว่าเขาอายุคนเราอายุเยอะแล้วมันต้องมีเรื่อง
เดี๋ยวเขาจะมาสังเกต
แม่คนเราฟันคือหายไปซี่นึงไม่เป็นไรเลยอะ
ธรรมดามาก ใช่ มันต้องมีฟันปลอมเวลาที่เขายิ้มเลยเขา
ไอ้เขา
แม่แล้วการที่แม่ฟันหายมันคือฟันกรามไอ้กายก็ไม่มีฟันกรามมันถอนออก
จะเสียความมั่นใจ ใช่เป็นเรื่องปกติของคุณแม่
โอ้ยอย่าพูดมากพอแล้ว
คนเราไม่มีฟันกรามครบอ่ะ เขิน
ดับ
ไหนเรายิ้มดิ
ไป
ยิ้มนี่เลย
ดับเรื่องมันแข็งไป
ครับ
อ่ะ
ถ้านานไปหมูมันแข็ง
เดี๋ยวมันแข็ง โอเคปิดแล้วไงต่อทุกคน
อ้าวที่นี่
ม
เออโหอียู่ข้างเห็นชัดเลยอ่ะ
อย่าแกล้งแม่สิขอบคุณครับ
นี่ นี่คือการทำลายความมั่นใจของแม่นะครับอุ้ยเห็นปาร์คเลยมองตรงนี้
โคตรคนชั่วเลยอ่ะ
ไอ้เป๊กไอ้ห่าดิ เดี๋ยวกูไม่ทันนะมึง
เอ้ย
อ่าแล้วครับลงแล้วไม่ใช่แกนละบอกลงเลย
เดี๋ยวแม่งอน เดี๋ยวแม่งอน
ชิมก่อนว่ามันเค็มหรือเปล่า
นี่นะครับแล้วดูว่าจะจะเป็นยังไงนะครับ
ไหนดูสิ
สังเกตดูนะของบ้านเราน่ะ
อ่ะสังเกตอยู่ตอนนี้สังเกตอยู่
เครื่องปรุงบ้านเราอ่ะมันจะไม่มีน้ำตาล
ไม่มี
ไม่มีน้ำตาลเหรอ
อยากไอ้ผมหล่อมึงยังอยู่ไหม
แล้วแต่เขาไม่ได้ไปไหนแล้ว
โอ้ย
ฉันไม่มีผม
โอ้ยแม่ดึงแล้วแม่ดึงแล้ว
ฉันไม่มีผมก็ยังโอเคกว่า
เอา
คนที่ไม่มีฟัน
ฟัง ไอ้ฮานี่
แกล้งแม่อีกแล้ว
เก่งแม่เออเร็ว นี่บีบมะนาวใส่ตอนนี้เลย
อ่ะใส่ไปทุก
อ่า
กำลังร้อนๆเนี่ย
คน
มีปัญหาร้อนเหรอ
ไม่ไม่บีบตอนที่มันร้อนๆอุ้ยแม่มันกระเด็นออกมา
หมูร้อน
อืมโอ้ยถ้าเป็นเราเข็ดฟันแล้วนะ
อ๋อ
ถ้าเราเบียวนาวได้กินเข็ดฟันแหละแต่แม่เราไม่เข็ดนะ
ทำไมเหรอ
ไม่มีฟัน
ไอ้แล้ว
เป๊กไอ้ฮานี่
แม่ป้าไปหยิบฟันปลอมให้ไหมครับ
ไม่ทันแล้วเลยไม่ทันแล้วเลยไม่ทันแล้วเลย เดี๋ยวคราวต่อไปเขาก็ต้องมาสังเกตแม่
ทุกคนพี่อยากรู้ว่ามันน่าอายตรงไหนวะการที่คนเราแบบ
คนอื่นไม่อายแต่แม่อาย
แม่มันไม่เรื่องปกติที่ฟันทุกคนมันไม่ใช่ฟันหน้าหายนะแม่พี่อ่ะแม่พี่คือฟันกรามมันแบบมันถอนยังไงถอนเนี่ย
เขาเรียกเสียความมั่นใจ
ถอนที่ว่า
เออ
ใช่ไหม
ถอนและชักอยู่บนเตียงอะนะสีนี้แหละ
อ๋อไอ้ปั๊มเห็นต้องถอนก็ช่างกัน
อันนั้นอ่ะมาถึงกระชักไอ้อะไรวะชักกระตุกเหรอ
<laughs> ช่างว่าวเลยเอาอยากรู้ว่ามันมันมันน่าอายไหนกันที่ไม่ฟันกรามถอนฟันกรามเนี่ย
มันเสียความมั่นใจนั่นแหละ
อ่ะชอบเปรี้ยวไหมลูก
ฮะ
อืม
ทำไมเปลี่ยนช่องไปเลยวะ
ไม่อยากพูดทำไม
ไม่อยากพูดเรื่องฟันเหรอ
เอ้ยเอาทิชชูมาดิ
อ่ะช่วย
นี่ไงไปเห็นแล้วไปมองลอดฟันแม่ไปเห็น
แป๊ก แกล้งแม่เกินไปนะฉันจะปกป้องแม่
ชิมก่อนของทุกอย่างไม่ต้องมีตวงหรอกอยู่ที่ชิม
เหรอ
สงสัยใช่ไหม
ฟันแม่
ไอ้เป๊กไอ้เป๊ก
เนี่ยแล้วบอกว่ากูอยู่คนเดียวไม่ได้แต่พอถ้าเกิดว่ามึงไม่มีกูอ่ะ
มึงไอ้ลูกพ่อไปสั่งสอน
ถ้ามึงไม่มีกูอ่ะมันก็สื่อเหมือนกันแหละเดี๋ยวไม่หลุด
หรอปาร์คเหรอเหรอ
กูจะไปคุยกับพวกมึง
พอแล้ว อ่ะ
ได้คุยกันเดียวนะ
อืม
เป็นไงบ้างแม่
เข้มไป
ได้บอกไม่คุยกัน
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะมันจะไม่อร่อยมันจะมาโทษแม่นะโทษไอ้สองตัวนี่นะ
ได้บอกไม่คุยด้วยไง
เอาพอแล้วเอาเห็ดลืมเลยนะ
เอ้า
เราก็ใส่เห็ดนะ
เราเห็นแต่เห็น
ลวกก่อนเห็ดที่ลวกแล้วเนี่ยเราก็ใส่เลย
ลาเพจลืมไปเหตุ
เหรอ
สงสัยใช่ไหม
ตรงไหนตรงไหน
อ๋อ
บ้าใครจะไปว่าแม่ต่อยแม่ฟันหลอกกันเถอะ
อืมเออใคร
ใครชิม
ฮะ
เอาไอ้นี่ชอบกินลาบเอา ได้ยัง
มันมันหวานหวานวะไม่ได้ไม่ใส่แบบ
หวานเห็ดหวานอะไรไม่ได้ใส่น้ำตาลบอกว่าหวานเห็ดหวานหมู
ไม่เห็นหวานเลยหวานเลยป้าบ้าโอเคแล้วใส่ข้าวคั่ว
อ๋อเหรอ
อืมแค่นั้นแหละเอ้ยเปรี้ยวไปแหละ
อ่ะ
เค็มไป
ฉันว่าต้องเป็นที่ฟันแน่ๆเลย
ใส่น้ำปลาหนึ่งนะ
เธอไม่ฮะ
อ่ะใส่เลยครับแม่
ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งนะ
พูดอะไรวะเนี่ยไม่มีฟันแล้วพูดรู้เรื่อง
ใส่น้ำปลาหน่อยนึงนะ
แม่มันจะเค็มเกิน
เค็มแล้วเอาคน
แล้วไงต่อ
ใส่พริก
อ่าใส่ใส่ผิกทุกคน
เฮ้ยอย่าพัดลมเปิดอยู่ใส่
ไอ้ปลามันบัง
ตำตำ
อ่าใส่ไปทุกคน
เอา
น้อยไปว่าพริกอะ
ข้าวคั่วไป
โหแม่ใส่หมดเลยเหรอ
โอ้
มาพอดีแล้ว เอาหอมไป
เออหอมไป ไปหอมไป
อุ้ยคนไอ้เลือก
พูดไป
รู้จัก
ฟันหลอไป
เฮ็ดแม่ลืมซอยพริกว่ะ
เอ้าอ้าวกูคิดว่าจะด่านึกว่าแม่ลืมฟัน
โหน่ากินนะเนี่ย
เอาไหม ซอยพริกแดงใส่ไหมเอาถือแม่เถอะไม่ได้เองเข้าใจไหม
อ่ะ อย่างว่า ทำไมแม่ไม่
เออไม่ใบไม้
อะไรเนี่ย
ถือ
คืออะไร
ถือกระทะ
อ่ะ
เออกูจะตักเองพูดว่าจะตักเอง
อ่ะ
โอ้ยแม่มึง
เยดู
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกล่องน่ะ
และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเรา
เชิญ
แม่ติดบล็อก
อันนี้คือแกงแครอท
ใช่
ใช่เราเขา
เออเป็นจริงๆเหรอ
เขารู้จักกันในนามแกงแครอทฮะ
ไอ้ป้ามาถามแม่ไอ้พูดอะไรมาไหนอ๋อแกงแครอทนั่นเหรอใครว่าแกงแครอทก็ไอ้พูดนั่นแหละ
แม่แม่ถามว่า
เออ
พวกนั้นเขาเรียกว่าอะไรบอกเขาเรียกแกงแครอทอะไร
เออเขาเรียกแกงแครอทไงเอาเหรอ
เปล่าวันนั้นฮาร์ดมันไลฟ์สดกับเป๊กกับกายกับ
เออ
ใส่สี
สี่คนไง
เออ
สีเสื้อ
แล้วฮาร์ดมันใส่เสื้อเหมือนจีวรพระไง
เออ
เออเขาก็เลยเรียกว่าน้องแครอทก็เลยเป็นแกงแครอทอ่ะว่าพี่มีช้อนแล้ว
ก่อน อ๋อจกเลยนะ
เอาอะไรเอาอะไร
ลองชิมนะ
อร่อย
ต้องกินเห็ดนะ
ต้องกินเห็ดดิ
จกตาเป็นไง
เห็ดกับหมู
แม่อร่อยก็บอกก็ต้องบอกแม่อร่อย
เออ
แม่อร่อยบอกแม่อร่อยแต่ว่านอนนอกบ้าน
แต่ว่าอยากได้ความแซ่บกว่านี้นิดหนึ่ง
นี่ต้องใส่พริกมากกว่านี้อ่ะลองหา
ใส่พริก
ต้องน้องขนาดไหน
มันไม่เผ็ด
มาต้องเผ็ดกว่านี้
ถ้าเผ็ดจะแซ่บมาก
อืม
เออ
เอางั้นไปเติม
คือมันมันเครื่องถึงแล้วแหละ
ขนาดแม่พี่ยังไม่ใส่ฟันปลอมนะ
เกี่ยวไหมเนี่ย
ถ้าใส่ฟันปุ๊บรสชาติดี
อร่อย
เพราะเขาจะมีความมั่นใจในการทำไงป๊าบ
โอเคเอาเป็นว่า
นี่เขาทำแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจ
เอาว่าอร่อย
เอาว่าเราเอาว่าถือว่าโอเคแต่ว่า
อร่อย
อร่อยเดี๋ยวเราใส่พริกเพิ่มนิดนึง
ต้องใส่ต้องใส่พริกเพิ่มอ่ะเผ็ด
นิดนึง
เออ
เออ
เราก็เห็นว่าเออบอกว่า
ไม่กินเผ็ด
กินไม่ไม่กินเผ็ดกันก็เลยไม่
แต่แบบเออ
อืม
โอเคอ่ะเป็นว่าถือว่าใช้ได้กินได้อร่อย
ถือว่าแม่ก็ยังแบบว่าคงฝีมือไว้อยู่แม้จะไม่มีฟันปลอม
อ๋อ
ไม่ลง
อ่ะทุกคนนะวันนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Parkmalody ด้วยนะครับแล้วก็ช่อง pexguylife นะครับอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 